ตัวแพร่ทั้งแพร่นั่นท่านยัง
อ่า
มันสภาพอะไรมันนั่นแล้วก็สามารถที่ว่า
โอ้ใช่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 แค่มัน
สาย
เริ่มแล้วเริ่มมาโค้งแล้ว
ไม่สาย หัวมันมาเงี้ย
ปาริสนะฮะเริ่มมาโค้งแล้ว
หัวมันมาเงี้ย
โค้งในประแจแล้วล่ะ
แล้วก็เบียดตรงนี้
สาย
เบียดตรงนี้
คนไม่อยู่เลย
เบียดขึ้นมาปั๊บไอ้ตรงนี้ล้อหลังก็ตกตรงนี้
ไม่เราบันทึกของเราไว้ก่อน
ลูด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 ไปเตะตรงนู้น
ตกลักษณะที่ว่ามันยังตกไม่หมดตก
เราบันทึกของเราไว้ก่อนไอ้ตัวเนี้ยบันทึกย่อ
อ่าตกไปหมด
หาอยู่
ความเห็นของเราเนี่ยบันทึกไอ้ข้อความมาก่อนแต่ว่าข้อสรุปของเรา
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ไปเตะตรงนู้น พอเตะตรงนู้นปั๊บไอ้แค่หน้าเป๋มาด้านนี้
แล้วก็
ใช่ตัวหนึ่งคือเทปความเร็วหน่อย
เป๋ปุ๊บตกด้านนี้ด้าน
อยู่ หลอดจากไหนมีหลอดไหม
หลอดพอมีอยู่ครับ
หลอด
เพราะยิงหลอดกับสาย
เดี๋ยวจะปั่นไฟ
เราเครื่อง
สาย
หลอดกับสาย
ได้หลอด ก็ได้อยู่
เดี๋ยวหลักไปหาหลัก
นี่มันต้องสูบไทยนะมั้งเนี่ยน้ำมันมีเนี่ย เต็มตู้อีก
นี่ก็ ตั้งก่อนก็2 คืนมั่ง2 วัน มาไปเอาน้ำมันออก
ต้องถามในสถานีว่าเขาออกไหม
คุณวิชัยติดต่อ
นะตื่นแล้ว
ยึดหลักไป
สุขภาพและประสบโชคดีทุกท่านที่สถานีลำปลายมาศขอขอบคุณครับ